อันนี้ก็เรียกสายพันธุ์อะไร
สางมนครับสางมนอย่างเดียวเลยครับในเนี้ยครับ ที่กินเนี่ยครับ
แล้วหน่อมันอร่อยไหม
ได้ครับ
หรอ
ครับ ก็เหมือน นอไผ่ทั่วไปอะครับ กินเหมือนกิมซุงอะครับ รูตามของมันนะครับ แต่โคนตันครับพวกเนี้ยครับ
ถ้าเราขายอย่างเงี้ยลำเท่าไหร่ครับ
ประมาณอันนี้ยังตัดไม่ได้ครับเดี๋ยวผมเดินพาเดินไปดูมันจะมีตัดที่ตัดแล้วลำก็แล้วแต่80 100ตามขนาดครับ2-3 นิ้วเส้นผ่าศูนย์กลาง
ถ้าเราจะตัดนี่เราดูจากสีไหน
สี
ไม่พูดพร่ำทำเพลงค่ะไม่พูดเยอะ
ไม่มีครับไม่มีครับถ้ามีหนามผมว่าน่าจะเป็นกิมซุงครับใช่ครับ
เหลืองมีต้นเหลือง ไงที่อย่างหนึ่งเขาบอก
คือว่าเอิ้นน้ำหอมเลย
ไปซื้ออันนั่งเรียนนั่น ซื้อนั่งเรียนนั่น800
เออแม่นโซฟาน่ะ
โอ้ดีดีไข่ดีมากเลยค่ะ
อันนี้เขายังเอาไปเอาน้ำหน่อยนั่น
ออกยากมากเลยครับ
โอ้มีนอนตรงนี้
ตรงนี้เป็นคอกอะไรครับเนี่ย
อันนี้ข้อไก่ครับ
อ๋อคอกไก่
ใช่ครับ
อ๋อครับ
เมื่อก่อนมีทั้งหมูทั้งอะไรด้วยครับ คือ ก้อนเยอะเยอะมากเลยครับ ครับ ด้านซ้ายนี้จะเป็น2x2ครับ ปลูกเพื่อไอ้นี่ครับ คือไม่ให้แดดมันลงมาครับ เหมือนมันติดๆกันเนี้ยผมก็ปลูกแบบว่าให้คนดูแบบว่า2x2กับ4x4
อ๋อ
ประมาณนั้นครับ
2 คูณ 2
2x2ก็คือว่า
ระยะห่างไง
เวลาระยะมันเวลามัน
ระยะห่าง นี่ 2 คูณ 2เวลามันโตจะเป็นอย่างนี้
ใช่ครับ ใช่ถูกต้องครับมันจะล่มเลยครับ
ค่ะ
อ๋อ
2x2อย่างเงี้ยครับ
แต่ตรงนั้นน่ะ4 คูณ 4
4x4หมดเลยข้างนอกนี่ 4x4เวลามันผมจะเอารถเข้าเก็บเกี่ยวมันจะง่ายผมอย่างเงี้ยครับ
อ่า
ถ้า2x2ก็ประมาณนี้ คือผมปลูกให้ดูก็คือว่าบางคนแบบว่าต้องการแบบว่าร่มๆอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
อันนี้ผมปลูก
ไม่ที่เริ่มปลูกไง
อันนี้ปลูกที่หลังด้วยประมาณ6
ต้อง
ปีได้6-7 ปีได้
แต่ก็เอาออกเรื่อยใช่ไหมครับ
ใช่ออกเลยครับ ออกเลยผมออกไปเยอะเลยครับ ข้างหน้าที่เล็กๆนะคือ ก็คือกองนู้นนะครับ ออกเยอะเลยครับครับ
ใหญ่
แต่ผมว่า2x2อ่ะบางลำมันจะใหญ่กว่า4x4เพราะที่มันเหมือนเพราะมันชุ่มชื้นผมว่าชุ่มชื้นมากกว่า
ตรงนี้เป็นปุ๋ยอะไรครับปุ๋ยไผ่ใช่ไหม
อันนี้ปุ๋ยไผ่เนี่ยครับ ผมจะเอาเข้าเครื่องสับแล้วก็มาหมักใส่ถุง
อ๋อ
พร้อมจำหน่ายเนี่ยครับ
ใบไผ่ใบแห้งใช่ไหม
ใบไผ่ได้หมดได้หมดทุกอย่างครับ ได้หมดทุกอย่างเลยครับ
อ๋อ
ใบดิบเนี่ยใช้ทำอะไรคะ
ทำชาครับ
ขาย อ๋อ
ทำชาอย่างเดียวครับ
สกัด
ก็คือไม่ใช่อะไรก็คือว่าเอาไปเอาผมก็เอาใบสดเนี่ยครับ
ใบสด
เอาไปตากเอาไปคั่วแล้วก็ทีเนี้ยก็เหมือนเรากินชาเหมือนปกตินะครับอย่างนั้นเลยครับแห้งๆ
อ๋อแต่ว่าต้องเอาไปตากก่อนตากแล้วก็คั่ว
ใช่ครับ ใช่คั่วให้มันใช้อุณหภูมิอะไรผมไม่รู้ครับ
แล้วเอาไปบดใช่ไหมคะ
ไม่ต้องครับ ต้องก็คือแล้วแต่เมื่อก่อนผมนะสับเป็นชิปๆพอทีผมเข้าเครื่องสับมัน
ต้มเลย
ต้มก็ได้ครับ ต้มก็จะเป็นน้ำที่กินนั่นนะครับครับ คือเก็บได้นานครับพวกนี้ครับ
แต่ต้องทำความสะอาดก่อน
ใช่ครับทำความสะอาดมากๆเลยครับ ต้องเอามาล้างต้องเอามาอบอีกอะไรอีกครับ
ปลูกอยู่ในมันมีเนาะมันมีลำสักหาหกลำ
อันนี้จะเป็นเครื่องที่สับครับเป็นชิป
โอ้
ที่เอาโรยข้อพวกข้อไก่อะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
คืออันเนี้ยผมจะเซ่ๆผมจะสับ
ที่ว่ากันกินเหม็นนี่เด้
ทำลายหมดเลยเนี่ยมันจะเป็น เป็นชิปๆอย่างเงี้ยครับ
ที่ว่ากันเป็นกินเหม็น
อืม
ใช่ถูกต้องครับ คืออันเนี้ยเครื่องเนี้ยเข้าได้หมดเลย ทั้งใบแห้งทั้งอะไรทั้งต้น โม่ทีเดียวได้หมดเลยครับทั้งกิ่ง
มันกันกินเหม็นมันจะกันหอดให้ตัวนี้
ที่ ตากแดดไว้ตัวเนี้ยเข้าได้เลย
โอ้โหสบายเลยครับ
โอ้โห
ใหญ่ๆขาวๆผมมันยังเข้าได้เลยครับ
โอ้โห
อันนั้นสบายมากเลยครับ
โอ้เนี่ย
ดูฟัน
มันมีตัวจ่อเข้าไปเด้อ
ใช่อันนี้มันป้อนเข้าครับมันเป็นไฮดรอลิก
เออ
แล้วนี่ก็หมุน
ใช่ครับ
หมุนเข้าไป
มันก็ค่อยป้อนมันมีระยะมันก็เร็วกลางไอเนี้ยครับ
เฮาป้อนตามจังหวะมัน
ใช่ใช่ใช่
ถ้ามันอืดเฮาก็
มัน save ผมด้วยครับบางทีผมทำงานอย่างเงี้ยก็คือป้อนปุ๊บมันจะทำงานของมันเองเลยค่อยๆป้อนป้อนป้อนไป
คันป้อนเร็วกับมันก็แค้น
ใช่ ใช่ครับ
อ๋อ
โอ้ไม่นั้นมันถ้าไม่มีตรงนี้ครับมันลำบากครับเพราะใบมีดมันทำงานตลอดเวลา
ค่ะ
โอ้ยมีดเร็วมากเลยครับตัวนี้ อันนี้เครื่องนี้ครับ
มันแช่นคอ
มันจะเป็นแป้งละเอียดเลยครับ
แล้วเป็นบดเป็นแป้งเอาไปทำอะไรคะ
ทำปุ๋ยก็ได้ครับ ทำ
เป็นล
ผมก็เคยเอาไปทดลองทำขนมนะครับ ทำขนมก็ได้ มันจะเป็นผงละเอียดเลยนะใช่ครับเนี่ยขอโทษครับ
ลำไผ่
มันจะเป็นอย่างนี้เลยครับ
ก็ดีเลยเนาะว่าเนี่ย
ครับ ใบมีดมันจะเป็นฟัน ใบต่อใบเลย มันจะเป็นซี่เล็กๆ
หมู หงอยู่ประมาณนี้นะนี่
ผมจะเข้าทางนี้ครับป้อนทางนี้
หงอยู่ซ้ำนี่
แล้วก็มี
เขาก็ตั้งหงอยู่
ดูดขึ้นมา
กูไปปีนะพี่
ป้อนนี่ครับป้อนนี้ปุ๊บแล้วดูดลงข้างล่างเพื่อเอาป้องนี้ดูดเข้านี้ก็เหมือนเอาผงร้อนอีกทีหนึ่ง ใช่ ผมจะเอามาร่อนข้างบนนี้จะเป็นแบบว่าบางทีมันไม่ผ่านตา ใช่ครับ ข้างล่างมันจะมีละเอียดกว่า
นี่มีหยังสิเขาเตาติ
ทานจาก
ก็จะพี่รีบ
เขาต้องมันเป็น
ถัง200 ลิตรเนี่ยครับ
แอน
บ้านเขาเป็นขี้เถ้าเบิด
เตา
เฟียเขาทำในเฟียเขาทำแบบนี้เลย
ได้ครับได้ครับ
กระสอบแล้วเท่าไหร่ล่ะ
ทำ ไอ้ทำท่าทั่วไปก็ได้ทำสบู่ก็ได้ทำ
เอาคือดีเถอะ ทานไหมคือดีเถอะ
ผงท่าอื่นได้อีก
กระสอบปุ๋ยนี่เท่าไหร่
มันสิห้องดีอยู่เลย
แพงแพงนะ
ต้องผมไม่แน่ใจราคาต้อง
แพงแพง
ได้เป็นลำเลย
ไปคุยข้างบนครับ
มันแพงกว่าที่บ้านเราหรือเปล่า
โว้ยเรียกเลยเนาะ
แพงกว่าดิ
ผมว่าน่าจะ
แพงกว่า
น่าจะ
เพราะว่าเขาแพ็กเกจถุงแค่นี้ก็เป็นร้อยละ
ครับเพราะผม ว่าน่าจะ
เนี่ย เพราะว่ามัน
เนาะก็ถึงว่าอยากรู้ว่ามันราคาแพงกว่าบ้านเรามาก
แดด แล้วมัน
ผมว่าน่าจะแพงกว่าถ้าทั่วไป
แกน
เดี๋ยวผมจะประเมินให้
ถ้าบ้านผมขายถุง20 บาทเอง
ผมจะประเมินให้
ผมว่าน่าจะแพงกว่า
ขนาด ถุงปุ๋ยนี่ถ้าเต็มนะผมว่าน่าจะเกือบพันอ่ะ
โอ้โห
ถึงไหมถึงไหมถึงไหม
โอ้ยไม่น่าถึงครับไม่น่า
ถังนี้ยังเผาได้อยู่ไหมครับ
400-500 เธอ
อะไรครับ
ยังใช้ได้ไหมนี่
ได้หมดทุกเตาครับ ครับเตานู้นจะเป็นจะสกัดเป็นใน
อ๋อ มาดูใกล้ๆหน่อยครับ
เพราะเตานี้มัน
ประมาณ2 กิโล
ถ้าเตาพวกนี้ก็คือว่าออกมาเป็นถ่านนี้ครับถ้าเตานี้มัน
อ๋อ
จะดีหน่อยก็คือว่ามันจะเป็นน้ำส้มควันไม้ครับ
อ๋อ
เพราะไอ้มันจะเป็นมีท่อออกมาครับ
ครับ
ครับผมก็เอามารอ
นี่น้ำส้มควันไม้ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับน้ำส้มควันไม้ผมเอาขึ้นไปไว้ข้างบนนู้นแล้วครับเวลาผมเผาอย่างนี้ครับ
อ๋อเอาไปไว้แล้ว เวลาเราเผานี่เราก็เอาไม้ไผ่ใส่เข้าไป
อย่า ใช่ใส่ให้แน่นเลยครับใส่ให้แน่น
เรา
ใส่ให้แน่นเลยครับ
อื ม
ครับพยายามใส่ให้มันแบบแน่นที่สุดครับแล้วก็ปิดฝาแล้วก็จุดไฟข้างล่าง
ครับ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  จุดไฟ
จุดไฟข้างล่างก็เหมือนเรา
กี่วันครับกี่วัน
เผามัน ก็คือเผาอันเนี้ยครับประมาณชั่วโมงนิดๆก็คือถ้ามันติดแล้วก็ปล่อยเลยครับพรุ่งนี้มาดูได้เลย
อ๋อ
มันจะดับของมันเองหมดเลย
ดับของมันเอง
ใช่ครับเราไม่ต้องไปยุ่งอะไรมันแล้วใช่ครับมันข้อดีมันยาก
นี่นะครับ แม้แต่ไม้ไผ่
ก็คือเรา ตัดทรงไหนมันก็ขึ้นทรงนั้นเลยครับ
แม้แต่ไม้ไผ่ก็ยังเป็นถ่านได้เนาะแต่ว่าของเราเนี่ยพอเวลาเผาเนี่ยมันจะ
ใช่ ใช่ได้ครับ ไปหมดแล้วครับ ใช่ไหมครับ
เป็นฝุ่นไปหมดเลยครับ
เป็น ใช่ครับ อันนี้ถ้าเราเป็นเอาเผาเลยคือว่ามันออกมาเป็นทรงนี้เลย
ครับ
เอาตัวเครื่องสับนะครับตัวเล็กครับเอามาผสมแล้วก็เอาพวกขี้งัวอะไรเงี้ยครับน้ำจุลินทรีย์มาให้มันทำงานอัตโนมัติเองมันกลับของมันเองอะไรเงี้ยครับ
เครื่องหมักปุ๋ย
เราก็ไม่หมักปุ๋ย
หมักไว้
เครื่องหมักปุ๋ย
21 วันหมักไว้ในนี้เลยเหรอ
อ่า ใช่ครับ แล้วก็ลงมาข้างล่างถ้ามาผมก็ต้องมาหมักข้างล่างอย่างเงี้ยเพราะปุ๋ยส่วนมากนะลงมาข้างล่างมันจะผมว่ามันร้อน
อ๋อ ใช่ค่ะ
ใช่ไม่ต้องให้ร้อนมันเย็นไม่นั้นต้นไม้ตายแน่ ครับ
ก็เลย
กลับเองได้อะไรเองได้ครับตั้งเวลาได้อะไรได้ครับ
ค่ะวันนี้นะคะ องค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุของเรานะคะ ก็ได้มาศึกษาดูงานที่สวนไผ่คุณน้อย อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ซึ่งเป็นไผ่ซางหม่นนะคะ เป็นการแปรรูปไผ่ทั้งระบบเลยนะคะทำชาทำปุ๋ย แล้วก็หลายๆอย่าง เอาไปจักสานก็ได้นะคะ หรือจะเอาไป ทำเป็นถ่านหุงต้มก็ได้ อีกอย่างหนึ่งก็คือมันเป็นเหมือนกับ วิวัฒนาการใหม่
ครับ
นวัตกรรมใหม่ ของไผ่ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเครดิตคาร์บอนดีมากนะคะ
อืม
แล้วก็บำรุงดินกักเก็บน้ำ
ครับ
นะคะ
โดยเฉพาะใบไผ่พวกนี้เป็นปุ๋ยได้นะครับ
โดยเฉพาะใบไผ่เนี่ย เป็นปุ๋ยจะสังเกตดูว่าตรงไหนที่ใบไผ่ร่วงหล่นจะไม่มีหญ้า นะคะ
แล้วก็เวลา
แล้วก็
เรา
อุณหภูมิตรงที่มีต้นไผ่เนี่ยจะต่ำกว่าอุณหภูมิ ปกติของที่อื่นประมาณ
ปกติ
2 องศา
อืม ร่มรื่นเนาะ
นะคะ ร่มรื่นค่ะ
แล้วทางบ้านเราเนี่ยมีไผ่เยอะนะครับเราก็มาดูเพื่อที่จะไปปรับปรุง
ค่ะ ค่ะ
ในตำบลของเรานะครับตรง
ค่ะ
ทางตำบลโนนธาตุอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นนะครับ
ค่ะ
ครับมีอะไรอีกไหมครับ
ก็ วันนี้ก็ขอขอบคุณ
ครับ
สวนไผ่คุณน้อย
ครับ
นะคะ และที่สำคัญก็ต้องขอขอบคุณท่านนายกสันกัมปนาวราวันนายกอบต.โนนท่าของเรานะคะ
ครับ
ที่นำคณะศึกษาดูงานมาศึกษาดูงาน ใน ที่นี่ในครั้งนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ